เตรียมปักหมุดเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางเมืองชลบุรีแล้วล่ะค่ะสำหรับ Garden Art Space นะคะสวนสวยที่ถูกออกแบบมาให้คุณ ได้ใกล้ชิดสัมผัสกับธรรมชาติผ่อนคลายรับพลังจากต้นไม้และก็สายน้ำ พร้อมเสพงานศิลป์บนพื้นที่สร้างสรรค์นะคะเพื่อจุดประกายและสร้างแรงบันดาลใจ ดื่มด่ำใกล้ชิดธรรมชาติมากกว่าที่เคย ตอกย้ำนิยามคาเฟ่ที่เป็นมากกว่าคาเฟ่นะคะของร้าน HARUDOT CHONBURI BY NANA Coffee Roaster ภายใต้แนวคิด Connecting Nature แรงบันดาลใจจากเมล็ดพันธุ์ทางความคิดที่เติบโตผลิบานพร้อมกับโครงสร้างอาคาร ที่ผสมผสานการเชื่อมต่อกับธรรมชาติและก็ landscape นะคะได้อย่างลงตัว โดยได้มีการจัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา โดยมีคุณกุ้งวรงค์นะคะพร้อมด้วยแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะดีเจพุฒมาร่วมเดินชมพื้นที่ Garden Art Space นะคะโซนสวนผลงานการออกแบบโดยคุณกิมบดินทร์ผู้ออกแบบสวนชื่อดังระดับประเทศจากอยู่กับดินนะคะ รวมทั้งคุณเตยยี่ประภัสสรศิลปินที่ใช้ภาษาสื่อสารออกมาเป็นผลงานศิลปะ ที่มาร่วมบอกเล่าเรื่องราวของ Exhibition ใหม่นะคะที่กำลังจะมาถึงนิยามรักฮิวใจในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ของปี สองพันยี่สิบสี่ ภายในงานนี้ด้วยนั่นเองค่ะ
ก็เป็นการเปิดตัวสวนนะครับ ซึ่งใช้เวลาทำมาตั้งแต่เปิดตัว ห้า เดือนนะฮะ ซึ่ง คนเนื้อที่นี่นะครับก็มีความตั้งใจที่จะทำให้เป็น จุด จุดรวมตัวของพวกศิลปินนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของงานดนตรี เรื่องของสวน เรื่องของกาแฟนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องสุนทรียภาพของมนุษย์นะครับ ใช่ครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลคริสต์มาส ปีใหม่ หรือตรุษจีน วันแห่งความรักนะฮะ ผมคิดว่าเราก็จะมี จะมีธีมที่จะจัดงานล้อไปกับเทศกาลเหล่านี้ครับ
คือถูกใจมากครับ คือเราเป็นแฟน Nana Coffee อยู่แล้ว แล้วก็ที่ชลบุรีเราทราบมาว่ามีแลนด์มาร์คแห่งใหม่สำหรับคนที่เป็นคนชลบุรีเอง หรือว่าใครที่เป็นแบบนักท่องเที่ยวที่มาชลบุรีก็มาที่ Haru Dot นะครับชลบุรี by Nana Coffee Roaster ได้นะครับ แน่นอนว่า ขึ้นชื่อว่าโดย Nana Coffee เนี่ยบรรยากาศความสวยงามนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เรื่องของรสชาติกาแฟบาริสต้าทุกคนใส่ใจอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมเองเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟก็จะชอบร้านที่กาแฟอร่อย ถ่ายรูปสวยบรรยากาศน่านั่ง แล้ววันนี้บวกกับมีเมนูพิเศษด้วยครับที่พุทธแล้วก็ทางนานาได้ร่วมกัน create เพื่อเป็นการที่แบบ festive คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ไปด้วยในตัวนะครับ วันนี้ก็เลยได้มา หนึ่ง เมนู แล้วก็เป็นเป็นการได้ร่วมทำบุญด้วยนะครับ เมนูนี้ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อว่าใครที่มาที่นี่จะมีขายถึงแค่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ เมนูนั้นชื่อว่า Strawberry Cloud Coffee ครับ เป็นเมนูที่ทานแล้วแบบจะมีความสุขยิ้มแย้มเหมาะกับเทศกาลครับ
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องกาแฟโดยส่วนตัวตัวผมเองก็เป็นเคยเป็น Q Grader เมื่อ แปด ปีที่แล้วนะฮะในยุคที่ Q Grader คือทำหน้าที่ในการประเมินกาแฟชิมกาแฟ ซึ่งตอนนั้นในเมืองไทยมี Q Grader หก คน นะครับ แปด ปีที่แล้วเนี่ยคนยังไม่รู้จักว่าการชิมกาแฟแล้วการให้คะแนนกาแฟเนี่ยมันคืออะไรนะฮะเราก็เป็น Q Grader ในยุคต้นๆนะครับ แล้วก็ไปที่ฟาร์มนะฮะไปโคลัมเบียไปคอสตาริกาหรือแม้แต่ภาคเหนือภาคใต้ของเราเองนะฮะ ไป ฟาร์มเพื่อที่จะไปดู กับเกษตรกรนะฮะทำกาแฟร่วมกับเขาชิมแล้วก็แนะนำว่าคนเมืองเนี่ยเขากินกาแฟแบบไหน เขาชอบกาแฟแบบไหนรสชาติยังไงนะเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยได้ผลิต ผลผลิตกาแฟเนี่ยให้ตรงกับความต้องการของคนคนเมือง ซึ่งเราเป็นคนทำร้านกาแฟแล้วเราก็จะ connect กับลูกค้าอยู่แล้วนะฮะซึ่งข่าวสารตรงนี้เกษตรกร ไม่ค่อยได้รับรู้นะครับ เราก็จะเป็นคนไปไปฟาร์มกาแฟครับไปซื้อไม่ว่าจะเป็นที่เมืองไทยหรือเมืองนอกครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะเติมเต็มนะฮะคือเราในการสร้างร้านกาแฟเนี่ยคือการสร้างบรรยากาศในการดื่มกาแฟ เป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆในการดื่มกาแฟ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้จดจำ เวลาที่เขาดื่มกาแฟแล้วเขามีความสุขนะฮะกับรสชาติสวนก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะฮะที่จะทำให้คนเราเนี่ยได้เกิดอารมณ์ที่ดี มีสุนทรียภาพ หรือเราเรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์นะฮะ มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตอนที่เกิดแผ่นดินไหวที่โกเบ บ้านเมืองเสียหายหมดเลย แล้วก็คนนี้ต้องอพยพไปอยู่ที่โรงพละของโรงโรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง ในวันรุ่งขึ้นสิ่งแรกที่คนญี่ปุ่นร้องขอคืออะไรทราบไหมฮะ เขาขอกาแฟ ดีๆแก้วหนึ่งครับ เขาบอกว่าการได้ดื่มกาแฟดีๆแก้วหนึ่งเนี่ยทำให้เขานึกถึง วันที่เขาใช้ชีวิตปกติก่อนที่จะเกิด แผ่นดินไหวในครั้งนั้นนะครับ
จริงๆ งานศิลปะของเตยคือเราอยากให้คำภาษาไทยกลายเป็นงานศิลปะจริงๆสักทีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณทางผู้ใหญ่นะคะที่แบบ เป็นหนึ่งในแรงสนับสนุนที่ทำให้เกิดขึ้น เพราะว่า เตยชอบตามหาสเปซที่ทุกคนให้คุณค่าในศิลปะชีวิต ความรักความสุขแล้วก็รวมถึงความเศร้า เตยว่าวาเลนไทน์นี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้าค่ะ พื้นที่นี้จะเต็มไปด้วยความรักแล้ว คนที่เข้ามาอ่านคำของเตยที่ร่วมกับ Harudot จะได้ของขวัญชิ้นเล็กๆกลับไป นั่นคือการเคารพคุณค่าแห่งรักในความเป็นมนุษย์ของตัวเองขอบคุณค่ะ
ผมฝากนะครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ HARUDOT CHONBURI by Nana Coffee Roaster นะครับที่นี่อย่างที่บอกว่าเอ่อร้านสวยกาแฟอร่อยนะครับ แล้ววันนี้เราเพิ่งเปิด Garden Art Space ไปนะครับ ก็มีพื้นที่ของพี่ๆแบบที่ชื่นชอบศิลปะรวมถึงพี่เตยยี่นะครับเอ่อกุมภาเนาะ
กุมภาค่ะ
ได้เจอข้อความที่เกี่ยวกับความรักให้กำลังใจมานั่งชิมกาแฟนัดเพื่อนมาสังสรรค์กันด้วย แล้วก็ฝากเมนูของของพุทธด้วยแล้วกันนะครับ ที่ร่วมกับทาง Nana Coffee นะครับ Strawberry Cloud Coffee นะครับ ก็ทุก ห้าสิบ บาทได้ทำบุญกันด้วยนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆครับผม